เวลาชัดเจนว่าจะต้อง อบอกกับกำลังพลภายในหน่วยว่า เวลาในการให้คำสั่ง ยุทธการเนี่ย เวลาไหนยังไง นะครับ
ใช่ครับสวัสดี
เมื่อลาดตระเวนมาเข้าพื้นที่เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ จะ ก็คือลัดขั้นตอนไปนะครับก็คือจะไปเข้า พื้นที่ในเรื่องของการปฏิบัติ เข้า จุดนัดพบหน้าที่หมายเลย
การเข้าจุดนัดพบที่หมายก็เหมือนเดิมนะครับหัวหน้าชุดจัด ชุดออกไปหาพื้นที่ เสร็จเรียบร้อยก็วางตัว
การปฏิบัติในเรื่องของการค้นหาลาดตระเวนอะไรต่างๆให้ปฏิบัตินะครับตั้งแต่
จัดไปสี่นายนะครับแล้วก็วางตัวไว้สองนายแล้วก็กลับมารับสองนาย ก็ได้หรือกลับมารับหนึ่งนายก็ได้แล้วแต่
เพราะว่า มันจะได้เกิดเป็น รปจ
แล้วแล้วแต่รปจหน่วยในการปฏิบัตินะครับแล้วแต่ชปเลยครับไม่ฟิกตรงนี้
ของหน่วย แล้วก็เป็นการปฏิบัติให้ให้เกิดความ เอ่อ เป็น เป็นนิสัยครับเป็นเป็นพูดง่ายคือให้ให้เกิดนิสัย
เมื่อการมาตามก็เหมือนกัน
การเคลื่อนย้าย จะต้องมีการตรวจเช็คยอดหรือการรายงานอะไรต่างๆเนี่ยก็ขอให้ต้องต้องให้มีนะครับถ้าไม่มีก็
ถามรหัสผ่านอะไร ต่างๆเป็นประจำแล้วก็เช็คยอด
คะแนนก็
ให้มันเรียบร้อย
ก็ว่าไปนะครับ
โดยรองนะครับ
การหยุดหน่วย การหยุดหน่วยจะต้องทำอะไรยังไงในการระวังป้องกันหรือ การเจอพื้นที่อันตราย ก็ก็จะต้องปฏิบัติในส่วนนั้น นะครับ เพราะว่า ในการปฏิบัติ ภารกิจนี้เป็นการปฏิบัติตอนกลางวัน
ภารกิจนี้จะปฏิบัติในตอนกลางวันครับ
หรือ ฝ่ายหาข่าว การ เรื่องของการปฏิบัติ การระวังป้องกันการข้ามพื้นที่อะไรต่างๆอันตรายต่างๆเนี่ยก็ต้องปฏิบัติ เกิดความ เรียบร้อย
แผนเผชิญเหตุต่างๆของชปก็ให้ปฏิบัติตามทุกขั้นตอนนะครับไม่ว่าจะเป็นการข้ามพื้นที่อันตราย
สมมติว่าตอนนี้เข้าพื้นที่
หรือว่า
เข้าพื้นที่
เป็น
จุดนัดพบหน้าที่หมาย
สิ่งที่ผิดปกติก็ทำการหยุดหน่วยตรวจ ให้เรียบร้อยให้ปลอดภัยก่อนการเคลื่อนที่
จุดนัดพบและที่หมาย ของฉัน
เมื่อเข้าจุดนัดพบหน้าที่หมาย เข้ามาเรียบร้อยแล้วก็จะต้องมีการจัด ชุดไป ลาดตระเวนตรวจ พื้นที่ซุ่มนะครับก็จัดชุดไปลาดตระเวนตรวจพื้นที่ซุ่มตามพิกัด ที่ให้ไว้ ในคำสั่งยุทธการนะครับ
เมื่อเจอจุดนัดพบณที่หมายเสร็จก็ทำการหยุดหน่วยเข้าพื้นที่ให้เรียบร้อยแล้วก็จัดชุด จัดชุดเหมือนเดิมนะครับไปตรวจพื้นที่ซุ่ม
ในการเลือกพื้นที่ซุ่มนะครับ อันนี้ให้เสรีในการปฏิบัติแก่ ชุดปฏิบัติการ อาจจะเป็นหัวหน้าชุด
การเลือกพื้นที่ในการซุ่มก็แล้วแต่ชุด
เลือกตกลงใจ
เลยนะครับ ไม่ต้อง
จากการนำให้ข้อเสนอแนะของ
ไม่ต้องฟิก แล้วแต่ชุดเลยให้เสรีในการปฏิบัติใน
พี่อยู่กับไอายุธไอ้
หน้าที่หน่อย
นั่นบอก
ที่สำคัญข้อเน้นย้ำก็คือ
นะ
หลีกเลี่ยงการ
พี่อยู่พี่เคยอยู่ไอ้
ใช้ใกล้พื้นที่กับพืชไร่ของ
ตะตะควายด้วยเนาะ ผมจำได้
งาน
ประชาชนเพื่อไม่
พี่อยู่ของพี่อยู่สันติสุข
ให้เกิดการ
อ่าอยู่กับไอายุธอ่ะ
อืม
เสีย ของ
อ๋อเพื่อนนั้น
พวกเอ่อ
พืชไร่ นะครับ
ยุทธก็เป็นครูตอนนี้ให้อยู่กับชุดอยู่ตอนนี้
ต้อง สู่การร้องเรียน
ครับ
หรือจะต้องมามีการชดใช้
ยุทธอยู่ เอ่อสองเก้าหนึ่ง
ค่าเสียหาย
อืมใช่ครับ
อยู่บนเขา
นะครับ เพราะว่า
ต้องอยู่ไหน
ที่ได้ไปตรวจภูมิประเทศ
วันนี้กลับมาอยู่
อยู่ท่านไหน
ปรากฏว่าเป็น
กองพันเนี่ย
อ๋อร้อยยี่สิบสามสิ
ไร่มันของ
ครับ
ถ้าเกิดว่าเป็น
ปีนี้ร้อยยี่สิบสามพันไหนมาแข่ง
ที่มันอยู่ไว้แล้ว
พันไหนนะพันสาม
พันสาม
มันก็สามารถที่จะวิ่งผ่านได้
ปีที่แล้วพันไหน
สุรินทร์ เป็นพันหนึ่ง
ทั้งนี้ทั้งนั้น
โคราช
โคราช
มันก็ ไม่เกิดผลดีนะครับ ถ้าเกิดว่าไป
อยู่ให้เป็นครูอยู่นั่นแหละคุมน้องอยู่
ทำลายพืชไร่ของประชาชน
พวกพี่จะเข้าพื้นที่วัน
นะครับผบชุดก็จะจัด
ยี่สิบเจ็ด ก็มาซ้อม
แล้วพี่จับได้ลำดับที่เท่าไหร่
ชุดไปลาดตระเวนตรวจพื้นที่ซุ่ม
สามห้า
นะครับ เพื่อจะได้นำกำลัง
ลอง
ส่วนใหญ่ไปวางตัว
ลองดูไป
สามห้าน่าจะสึกอะทางนั้นน่ะ
ตรวจเสร็จเรียบร้อย
ป่าก็เป็นแป้งมาแล้ว
นะครับก็จะให้กำลังคนบางส่วนกลับมานำกำลังคนส่วนใหญ่กลับเข้าไปในวาง
เป็นไงลูกทีม แข่งเองไหมหรือว่า
พอได้อยู่
ตัวในพื้นที่ซุ่ม
เป็นครู
แข่งเองครับ
นะครับ
บอก
เป็นรอง
อ๋อ
ซึ่ง ถ้าถูกในคำสั่ง
ผมกลางๆสิบแปดพอดี
สำรวจธรรมราชของ
อ๋อได้อยู่เขาก็เต็มที่แล้ว ที่กงที่กัด
คำแนะนำ
ภารกิจ
ก็จะ
ร่วงมาแล้วตอนนั้นนะ
ตก
ลำบากจนหนึ่งถึงสิบ
บรรทุกหนึ่งคัน
ใช่ครับ
เพราะฉะนั้นก็ก็ให้ให้ให้มีวิจารณญาณในเรื่องของ
สามโอ้เตรียมหลายเดือนอยู่นะ
การรายงานให้มันเหมาะสม
ปีที่แล้วพี่เข้า เข้าหน่วยที่เจ็ด
สมเหตุสมผลนะครับ
ยาก ข้อสอบก็หายาก มาช่วงหลังพอได้คะแนนเกือบเต็มสิบเก้าสิบแปด
จะไม่ ไม่ เกิดความแตกต่าง
โอ
หรือไม่เหมือน้กันกับข้อแนะนำต่างๆนะครับ
ทานไม่ได้เลย
เพราะฉะนั้น
รั่วเหมือนเดิมก็สอบ
ก็ สิ่งต่างๆที่มีอยู่ในคำแนะนำก็จะ
พวกเพื่อนเขาก็บอกกันอะไรบ้างคนละข้อสองข้อ รู้เหมือนเดิม
นำมาปฏิบัตินะครับ
ใช่ครับ
อืม ไม่มีอะไรละมั้งตุ่ม หัวหน้าชุดนายหันใหม่บ่หรือ
เก่าแล้ว
โอ้ของพี่พอสามเหลือไม่มีแล้ว
ฮะ
พอสามมาแข่งเองพี่
ว่า
อืม ทั้งเป็นพอสามต้องเป็นหัวหน้าชุดไม่มีคนแล้วไงออกทุกปีของพี่อ่ะ เพราะมีกองพันเดียวเนาะ ทหารม้าไหมไม่มีทหารราบที่จะเปลี่ยนกันเวียนไปเวียนมา
มีกองพันเดียว
กรมเดียวกองพันเดียว
อืม
มันเป็นตัวแทนกรมใช่ไหมล่ะ
ใช่ครับ
ทหารม้าก็ กรมไม่เอารถถังนะเอาเอายานเกราะ
ที่อยู่ที่เกตเดิมเหรอ
ใช่อยู่ภูสิงห์
อ๋อจกสาม
อืมสองสามขยับขึ้นไป
ผมไปวิ่งปีนั้นผมไม่อยากไปวิ่งเลย
อ๋อที่ตายอ่ะ
ใช่ ผมรถคันต่อจากนั้นแหละ
อ๋อ
ใช่มาช่วยมา
พวกพี่ลงมาพอดีพี่กลับมาอยู่กลับมาหน่วยพอดี มีพวกจ่าโต้งพวกนี้เลยจ่ายุทธฐานเดียวกันนะนาตำบลนะ
ใช่ ใช่ครับ
ดวงซวยเนาะ
ใช่
รถวัดนั้นนั่น
ไปวัด
ไม่ได้กำหนดนะครับว่า ต้องทำยังไง แต่ ทำยังไงก็ได้ให้สามารถที่หยุดยั้งขบวนรถของ
การปฏิบัติไม่ได้กำหนด
ฝ่ายข้าศึก เพื่อที่เราจะทำการ
ว่าต้องทำอะไรยังไง
ทำการซุ่ม เพื่อที่จะ
แต่ต้อง
ทำลาย
หยุดรถให้ได้
ขบวนสัมภาระนั้นต่อไปนะครับ
ต้องหยุดขบวนยานยนต์ให้ได้
ครับ
ก็คือต้องมีนวัตกรรมของหน่วยทำขึ้นมานะครับไม่ว่าจะเป็น
ขอรางวัลชุดตอนนี้ ถ้าอะไรถ้าวางตัวเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ให้รายงานมาด้วย
ระเบิด แสวงเครื่อง เครื่องให้สัญญาณ ทุกอย่าง
ขอชุด
เสือดำจากเสือดำหนึ่งเปลี่ยน
จากเสือดำเปลี่ยน
เสือดำหนึ่งวางตัวซุ่มสตรีบริเวณพิกัด ที คิว สองแปดห้าหกสอง เรียบร้อยเปลี่ยน
ถ้าคอย ให้ปฏิบัติ ทำการซุ่มจนกว่าจะเจอขบวนสัมภาระของข้าศึกต่อไปเปลี่ยน ก็ให้รายงานนะครับให้รายงานถ้าไม่รายงานผมก็ไม่รู้ ถ้าไม่รายงานกรรมการก็ไม่รู้อ้าวควรจะรายงาน
การปฏิบัติทุกขั้นตอน
ถึงเวลาแล้วไม่รายงานก็ใช้ไม่ได้นะครับคะแนนก็จะ
ให้รายงาน ไปยังกทราบหรือว่ากรรมการทราบ ให้รายงานทุกกรณี ไม่ว่าเป็นการเข้าที่รวมพล การ ปฏิบัติหน้าที่หมายทุกอย่าง ก่อนปฏิบัติรายงานหลังปฏิบัติรายงาน
ครับ ในการเข้ามาของข้าศึกเนี่ยจะเป็นทางซ้ายหรือทางขวาเนี่ยไม่ได้กำหนดนะครับ อาจจะมาซ้ายบ้างขวาบ้างก็แล้วแต่ นะครับ เพราะฉะนั้นแล้วก็ขอให้หน่วยที่วางตัวเนี่ย จะต้องมีสัญญาณให้กับ ภายในชุด ไม่ว่าจะเป็น สัญญาณทัศนสัญญาณหรือ มี อะไรต่างๆที่ที่ที่ควรจะมีแจ้งส่วนระบบป้องกันปีกซ้ายปีกขวาวางกำลังยังไง
ควรมีการให้สัญญาณ
ระบบการแจ้งเตือนแบบไหน
ทิศทางข้าศึกเข้ามาไม่ว่าจะเป็นทางซ้ายหรือขวา
ตัวตรงกันนะครับเข้าใจกันภายในภายในชุด
เพื่อให้ ผบ.หน่วยหรือหัวหน้าชุดได้รู้
กรรมการไม่ ไม่ไป
เป้าหมายเข้าพื้นที่สังหารเตรียมตัว
ก้าวล่วงตรงนั้น
เมื่อเป้าหมายมา
สัญญาณเปิดฉากการยิงมันมีอยู่ในคำสั่งยุทธการอยู่แล้วนะครับ
ตูม ยิง
<coughs>
ยิงไปยิงไป
อ่า ขบวนขบวน สัมภาระ
เป็นภารกิจการซุ่มโจมตีนะครับ
ผ่านเข้ามาในพื้นที่ซุ่มสังหารการเปิดฉากการยิงนะครับจะเป็นใครก็แล้วแต่จะเป็น สัญญาณของ ระเบิดหรือการยิงกระสุนนัดนัดแรกก็ก็ก็แล้วแต่นะครับ เสร็จแล้วเมื่อทำการยิงเสร็จเรียบร้อยแล้ว ในส่วนที่เสียชีวิตเขาก็จะนอนอยู่ส่วนที่ยังหลงเหลือเมื่อรู้ว่าข้าศึกอาจจะรู้ว่าปะทะไม่ไหวแล้วสู้ไม่ไหวแล้วเขาก็จะถอนตัวหนีไป เมื่อ เสียง ปืนสงบลง
หยุดยิง
หรือหัวหน้าชุดหัวหน้าชุดพิจารณาอยู่แล้วว่า มันเงียบสงบแล้วผบชุดก็จะสั่งหยุดยิง สั่งแล้วใช่ไหม สั่งหยุดยิงเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ปฏิบัติต่อไปก็อาจจะมีการตรวจค้น หรือมาทำลายต่อไป
ตรวจค้น ไปเลย
ชุดตรวจค้นก็จะออกไปสองชุดนะครับซ้ายขวา
ข้อที่หนึ่งห้าม
ก็จะเป็นเอ็ม สองศูนย์สาม กับปืนเล็ก ไม่ไม่ก็เอ็ม
ไม่สมควรอย่างยิ่งที่จะไล่ติดตามข้าศึกที่หนีไป
สองศูนย์สาม กับ เอ่อหัวหน้าส่วน
นะครับเนื่องจากว่าถ้าข้าศึกถอนตัวก็แสดงว่าเขา
หัวหน้าส่วนโจมตีหนึ่งแล้วก็โจมตีสองปฏิบัติในชุดตรวจค้น
เขาสู้ไม่ไหวแล้วตั้งใจ เราก็ไม่ต้องไล่ติดตามเพราะว่าจุดของเราไม่ไม่จำเป็นจะต้องทำลายนะครับเราเอาเพียงแค่ สกัดกั้นไม่ให้ขบวนสัมภาระเนี่ยไปส่งให้กับในในส่วน ส่วนใหญ่เพราะฉะนั้น
เป็นการสกัดกั้นขบวนสัมภาระของข้าศึกไม่ให้ไปส่งเสบียงหรือสปต่างๆให้
ตายก็ตายไปส่วน ถอยไปก็ไปนะครับ
ให้ส่วนที่เหลือได้หรือสนับสนุนได้
ภารกิจของเราคือสกัดกั้น ขบวนสัมภาระจริงแล้วเนี่ยห้าม นะครับห้าม ยิงกระสุนลูกแบงค์
เป็นการเป็นการสาธิตครับเป็นการสาธิตการฝึกการตรวจสอบ
ในการเช็คเอสเด็ดขาดนะครับไม่งั้นผมตัดคะแนน
ของนทรครับ
ยึดไว้ในห้าห้าทันทีนะครับ
ผมจะบันทึกไว้ใน ใน TikTok เพราะว่า
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือ
อัดวิดีโอแล้วมันยาวมัน
เมื่อ เอ่อ
มันโหลดยาก
ทำการ
ก็เลย
ตรวจเช็คอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้ว
ใช้การไลฟ์สดแล้วก็ไปตัด
นะครับ
เอาทีหลัง เพื่อเอาไปฝึกนะครับเป็นการฝึกเป็นการจำลองการฝึก ของกองทัพบกนะครับ
ใช้ใช้ปากได้นะครับใช้ปากได้เช็คนี้ใช้ปากได้นะฮะได้ในในการเช็คนี้ใช้ปากนะครับแต่ว่าเพื่อให้เกิดความเกิดความ แต่ว่าในการ
เป็นการตรวจค้นอย่างเดียวนะครับตรวจค้นเพื่อหาเอกสารสำคัญหรือหลักฐานอะไรต่างๆแต่ไม่มีการทำลาย
ในการปฏิบัติ ทั่วไปก็ห้าม อ่าได้ เอออย่างนั้นได้นะครับเพื่อเพื่อไม่ให้ อันตรายกับกับไฟ ครับ อันนี้อยู่ที่ความพิจารณาของของชุดนะครับในในการปฏิบัติแล้วเนี่ย ก่อนที่จะมาทำการตรวจค้นเนี่ยก็ต้องมีการวาง การถอนไหม จุดพินิจของของชุดนะครับ ถ้าผมเห็นการปฏิบัติทุกวัน
เมื่อตรวจค้นเสร็จเรียบร้อยก็ หัวหน้าชุดก็สั่งถอนตัวกลับไปยัง
ขั้นตอนพวกนี้สอบถามได้ครับแต่ว่า
จุดนัดพบหน้าที่หมายที่วางเครื่องสนามไว้นะครับ
ไม่ลงรายละเอียด ว่า
ก็ทำการถอนตัวให้เรียบร้อย
คะแนนผมสี่สิบคะแนน
ไม่มีทำลายใช่ไหมครับ
อาชีพสามสิบได้อยู่กับอาชีพ
สาธิตครับไม่มีทำลายใช่ไหมตรวจค้นอย่างเดียว
แล้วก็
ฮะ
ตรวจค้นเรียบร้อยยัง อ้าว ไม่เห็นรายงานเลย รายงานยังอ่าขอโทษขอโทษทีพอดีมัวจะถามกับ มัวจะคุยพูดคุยกับผู้ สังเกตการณ์ เมื่อมีทำการตรวจค้นเรียบร้อยนะครับทำการตรวจค้นเรียบร้อย ก็จะมีการอาจจะมีการรวม รวมไอ้พวกอุปกรณ์เราไป ไปรวมรวมรวมกันแล้วทำอาจจะทำลายหรือ จะทำยังไงก็แล้วแต่แต่ส่วนใหญ่แล้วไม่นิยมในการที่จะนำไปนะครับเนื่องจากว่า ยกเว้นบางอย่าง ที่มันใช้กันได้เอาเอา
เปลี่ยนแปลงครับมีการทำลายเหมือนเดิมตรวจค้นเสร็จก็เอาของ
แบกไปสองกระบอก
ที่ ไม่สามารถเอาไปได้เช่นอาวุธปืนหรืออะไรต่างๆเครื่องกระสุนที่เอาไปแล้วเป็นภาระของของหน่วยนะครับ
ก็
ก็
ก็ให้ปฏิบัติตามนั้นนอกจากนั้นแล้ว
ทำลาย นะครับ
เมื่อ
ก็มีคนทำลายสองคน
ตรวจค้นเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ เก็บข้อมูลไว้ไปรวบรวมไปไปรายงานให้กับ
ส่วนข้อมูลที่เป็นประโยชน์ก็เก็บไว้กับตัวครับค่อยไปรายงานให้หน่วยเหนือทราบต่อไป
ไปรายงาน ตอน ถอนตัวกลับไปอยู่ที่ นัดพบนัดหมาย
แล้วก็ทำการถอนตัว
อ้าวตอนนี้ถึงขั้นตอนไหนแล้วชุด ชุดสาธิต อ่าตอนนี้คือถอนตัวไปแล้ว มีการทำลายไหม เอาทำลายเรียบร้อยอ่าอ่าโอเคสมมติว่าทำลายเรียบร้อยแล้วกันนะครับ ก็ก็ให้ให้เข้าใจตามนี้ คือผ่านไหมคือตอนนี้สมมติว่าถ้ามันมัน ถ้ามันถอนตัวไปแล้ว
เอาดูของใครเราหายบ้างปืนทองเธออะไรมีไหมอยู่นี่นะ
ตายอยู่ก็ตายจะเรียกผ่านก็เลย แต่ตอน
โคตรร้อน ฝากกดไลค์ให้หน่อยนะครับ ฝากกดไลค์ให้หน่อย
ยิงอย่างเดียวถ้าจะ ถ้าจะเขาไม่มีการตอบโต้ถ้าจะ ตอบโต้
ฝากกดติดตามหน่อยนะครับ
ไม่มีถ้าจะไม่มีการ